สวัสดีค่ะ คุณยายสอย นั่งก่อนเร็วๆ มากับไผมื้อนี้ ลูกสาวพามา โอ้ เอ้า คุณตาบ่มานำติ อยากอายว่าติ บ่กล้าบอกลาวติ มาผู้เดียวน่ะ โอ้ย ตาย นั่งก่อน นั่งก่อน เดี๋ยวพยาบาลขอวัดความดันหน่อยเนาะ เอาแขนใส่มาทางนี้ คุณหมอบอกว่ายายสอยอยากมีลูกว่าติ <laughs> ยายสอยอายุเท่าใด ปีนี้เท่าใดจ๊ะ 50 แล้ว โอเค 50 แล้ว ยังเป็นประจำเดือนอยู่แม่นบ่ ยัง อ๋อ คุณหมอว่ามีได้เนาะ โอเค ยายสอยเก่งมาก แข็งแรงนะ แสดงว่าดูแลตัวเองดีตั้งแต่สาวๆ เลยใช่ไหมคะ เออ อิหยังก่อ <laughs> เห็นบ่ แต่งตัวมาหาหมอแต่ละเทื่อนี่คือแบบว่า พร็อพมาเต็มมาก แต่งชุดแบบสวยมาก เสื้อผ้าหน้าผม สร้อยคอทองคำ งามงาม ยายสอย เราต้องเป็นผู้หญิงนำสมัย แล้วก็ต้องสวยตลอดเวลา แม่นจ้ะ แบบนี้ได้ปะ โอเค ความดันปกตินะคะ ยายสอย ที่นี่เข้าขั้นตอนเนาะ ยายสอยยังบ่ทันได้เคยมีลูกแม่นบ่จ๊ะ เนาะ ทีนี้พยายามที่จะมีลูกหลายครั้งแล้วเนาะ แต่ว่าบ่สำเร็จจักเทื่อ ทีนี้มันจะมีวิธีการหลากหลายมากเลย แต่ว่าคือถ้าอะไรที่มันไม่ใช่การมีลูกแบบธรรมชาติเนี่ย มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายขึ้นมา แล้วเดี๋ยวค่าใช้จ่ายเนี่ย พยาบาลจะส่งยายสอยไปคุยกับแผนกมีบุตรยาก ทีเนี้ยหน้าที่ของพยาบาลวันเนี้ย พยาบาลจะทำหน้าที่ซักประวัติตรวจร่างกาย แล้วก็ส่งยายสอยไปเจาะเลือด เบิ่งอาการ เขาเอิ้นว่าเบิ่งสภาพร่างกายเบื้องต้น ว่ายายสร้อยเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงไหมนะ จะต้องให้หมอดูตรวจภายในนะ แล้วก็ประเมินความแข็งแรงของมดลูกต่างๆ นานา ทีนี้พยาบาลจะเว้าให้ฟังก่อนว่า พอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ย การที่เราจะมีลูกเนี่ย มันจะมีความเสี่ยงหลายอย่างมาก คือตั้งแต่อายุ 35 ขึ้นไปเนาะ ซุมื้อนี้เพิ่นเอา 35 เนาะ อาการแทรกซ้อนนะ อาการแทรกซ้อน อันนี้เว้าให้ยายสอยฟังคร่าวๆ ก่อน คือ อย่าเพิ่งตระหนกตกใจนะ บางคนเป็น บางคนบ่เป็น ซึ่งพอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ย ความเสี่ยงที่จะเป็นมันก็เยอะขึ้น แต่ถ้าพยาบาลเว้าให้ยายสอยฟัง แล้วยายสอยรับทราบข้อดีข้อเสีย สามารถยอมรับนะ ผลที่จะตามมาได้อะไรต่างๆ นานา ก็มีลูกได้ พยาบาลสนับสนุนเลยจ้ะ โอเค บาดนี้ ผู้ใดสิเลี้ยงซอย ถามยายสอย ผู้ใดสิเลี้ยงลูกซอยจ้ะ มีคนเลี้ยงซอยอยู่เนาะ เป็นหลาน หลานสาว หลานชาย โอ้ เพิ่นก็มีลูกคือกันแม่นบ่ โอเค บัดนี้พ่อตาคือบ่มานำอะ ลาวอยากอายติ หรือจั่งใด หรือว่ายายปรึกษาตาไปเนี่ย ว่าอยากมีลูกอะ เว้ากันอยู่ เว้ากันแหน่อยู่แม่นบ่ อันนี้มื้อนี้ลาวรู้บ่เนี่ยว่ายายสอยมาหาหมอมื้อนี้นะ รู้อยู่เนาะ โอเค โอเค เอาจักคน รอบนี้เอาจักคน เอาฝาแฝดเลยบ่ เฮ็ดฝาแฝดเลยบ่ โอ้ ลูกสาวได้ผัวฝรั่ง ได้เงินมาหลาย แม่นๆ มันจะมีวิธีเฮ็ดหลายอย่างจ้า แต่ก็สิได้เสียเงินหลายแหน่ แล้วก็จะต้องได้เฮ็ด บางเทื่อเทื่อเดียวบ่ได้ ต้องเฮ็ดสองรอบสามรอบจั่งติดก็มีเด้ อันนี้ต้องเว้าให้ฟังไว้ก่อน <coughs> บัดนี้ยายสอยบ่มีโรคประจำตัวอิหยัง แต่ว่าทีเนี้ยเวลาที่เรามีลูกอะ ร่างกายเรามันจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมเนาะ คือลูกเราอะ เขาสิกินสารอาหารต่างๆ นานาไปกับเรานำ ทีนี้ยายสอยต้องกินหลายกว่าเก่า ทีเนี้ยพอเรากินเยอะเนี่ย ข้อเสียคือเราจะเผาผลาญได้น้อย เพราะเราอายุเยอะแล้วนะ ต้องระวังเบาหวานความดันคักๆ เลย แม่นๆ <laughs> บ่เป็น บ่เป็นดอก แต่ว่าก็ต้องระวังไว้ก่อน เดี๋ยวทีนี้ยายสอยไปเจาะเลือด เจาะเลือดตามรายการนี้นะ เออ มันจะมีเจาะเบิ่งเม็ดเลือด เบิ่งซีด เบิ่งไขมัน เบิ่งน้ำตาล เบิ่งหยังในเลือดนะ เกลือแร่อิหยังต่างๆ นานาจ้ะ แล้วก็เสร็จแล้วพยาบาลจะให้พี่ผู้ซอยเพิ่นพาไปส่งตรงแผนกมีบุตรยาก เพิ่นจะตรวจเบิ่งเลือด เบิ่งโครโมโซม เบิ่งหยังอีกเทื่อหนึ่ง เพื่อสิได้ฝากไข่ไว้เลยเนาะจ้ะ เพิ่นสินัดมื้อมาเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ อยากได้ลูกหน้าตาแบบใดเบิ่งไว้ไป เอาแบบใด เอาคือฝรั่งเลยบ่ <laughs> หล่อๆ เอาไปปริ้นรูปดาราติดไว้หัวบ่อนนอน แล้วก็เหลียวเบิ่งซุมื้อ ได้แท้ๆ เลย แม่นจั่งซั้นล่ะ ขาวคนลนเลย